สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ ดิฉันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกาชาไร เดี๋ยวให้สาวคนนั้นถ่ายคลิปก่อน มารอบนี้เธอแต่ง เธอแต่งตัวไหม แต่งไหม เออ แต่งตัว รอบนี้จะให้เด็กคนนี้แต่งนะคะ ชื่อบักเจล ที่มันทำเสียงโกโก้โกโก้
โอ้ย จนบ้าแล้วหรือเปล่า
คนที่พูดว่าบ้าแล้วหรือเปล่านั่นแหละคือน้องเจลนะคะ ไอ้ยะ นางมาทำตัวแซ่บอีหลีตลอด พูดด้วยสิคะเวลาแต่งตัว ถ้าไม่พูดอ่ะ คนดูเขาจะไม่เข้าใจ ขี้เกียจ ขี้เกียจพูด เอาใช้ฉันพูดอะไร วันนี้นะคะน้องเจลอ่ะ จะมาใส่รองเท้าสวยๆมันใส่บิกินี่ไปบิดเกย์ผู้ชาย เอา เออ วันนี้บักเจลจะแต่งเป็นเนสโกะนะคะ
ใครบอกเกิน
ก็เธอบอกไง วันนี้น้องเจลจะแต่งเป็นเนสโกะนะคะ เนสโกะบ้าบอ อันล้อเล่นค่ะดิฉันก็ชอบนะคะ เนสโกะไม่มีหูแมวนะคะ ฉลาดด้วย ตอนไม่พูดอะไรนี่ตอนเป็นอะไรปะ เอาอะไร เอาไหน เร็วๆนะคะ
ไม่ค่ะ
อืมช้าเลง
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บ ฉันตบให้เจ็บและ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
มึงไม่เลือกหน้ามาเหรอไอ้ควาย
ไม่เลือกค่ะแล้วหนูก็ไม่ใช่ควายด้วย
ถ้าไม่ใช่ควายแล้วทำไมถึงคนโง่เหมือน ควายเลยคะทำไมโง่เหมือนควายเลยคะ
ยีราฟ เสร็จแล้วค่ะ
เอาไม่แต่ง ไม่แต่ง เลยเลยเหรอ เอา
เกลียดแต่งค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยอีเด็ก
คุย